เศรษฐา น้อมรับโพลเป็นรอง พิธา แจงปรับยุทธศาสตร์ตลอดดัน โคราช มหานครดิจิทัล เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่จ.สุรินทร์ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงผลโพลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนระบุว่านายกรัฐมนตรีได้คะแนนนิยมทางการเมืองเป็นรองนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กก.จะปรับยุทธศาสตร์อย่างไรหรือไม่ ว่าคิดว่ายุทธศาสตร์มีการปรับตลอดเวลาจะมีโพลหรือไม่มีโพลก็ตาม เพราะการลงพื้นที่แต่ละครั้งถือว่าไม่สมบูรณ์แบบจริงๆยังมีข้อร้องเรียนข้อเรียกร้องทุกครั้งเวลาลงพื้นที่กลับไปจะมีการพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรให้ทุกอย่างดีขึ้น ไม่ใช่แค่ลงพื้นที่อย่างเดียวนโยบายต่างๆหรือการที่จะมีการปรับโครงสร้างและการดูแลประชาชนในหลายๆด้านคงมีการปรับตัวโพลเป็นส่วนหนึ่งที่ให้ feedback กับเรา ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีได้คะแนนจากความมุ่งมั่นยังขาดอะไรอีกหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามีหลายจุดต้องยอมรับว่ายังไม่ได้ทำอะไรที่อยากทำและนโยบายหลักยังไม่ได้คลอดออกไปงบประมาณเพิ่งใช้ได้ไม่ถึง2 เดือนแต่ก็ไม่ได้อยากอ้างงบประมาณตลอดเวลา เรื่องความมุ่งมั่นก็ต้องขอบคุณแต่ท้ายสุดแล้วคือผลงานมากกว่าที่ต้องยอมรับซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 1 กรกฎาคมนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการดิจิทัลโคราช The Future Start Now โคราชมหานครดิจิทัลแห่งอนาคต เยี่ยมชมนิทรรศการและพบปะประชาชนณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ศูนย์การศึกษาหนองระเวียง ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา จากนั้นช่วงบ่ายติดตามโครงการระบบผลิตน้ำประปาขนาดใหญ่อำเภอโนนสูง และไปติดตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารประดิษฐานพระนอนเมืองเสมา โบราณสถานเมืองเสมาณวัดธรรมจักรเสมาราม วัดพระนอนคลองขวาง ส่วนวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น.นายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการด้านหน้าหอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ณหอประชุมราชภัฏรังสฤษฎิ์ และภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมจะไปติดตามความคืบหน้าโครงการจัดสร้างศูนย์อาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ 18 ชั้นณ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและติดตามการพัฒนาท่าเรือบก ดรายพอร์ต เพื่อนำไปสู่การเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาคณอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา